นายวิโรจน์เนี่ยเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อจะเสี่ยงโชค เช่นเดียวกันหนุ่มอีสานอำเภอเดียวกัน เนื่องจากแผ่นดินถิ่นเกิดของเขาในห้วงเวลานั้นมันแห้งแล้งกันดารมาก ระยะแรกเขาก็ประกอบอาชีพช่างไม้รับจ้างใครจ้างให้ทำอะไร ถ้าทำได้ก็จะทำทันทีไม่ค่อยจะเกี่ยงราคาเหมือนช่างอื่นๆการกินการอยู่ก็เลยไม่ขัดสนจนยากสุขสบายพอควรแก่อัตภาพ สองปีต่อมามีคนว่าจ้างไปต่อเติมครัวหลังบ้านช่างเสริมสวยชื่ออรไทย สาวใหญ่วัยสามสิบเศษหน้าตาพอดูได้ยังโสด ความใกล้ชิดบวกกับรสนิยมตรงกันเมื่อซ่อมสร้างครัวแล้วเสร็จก็ปรากฏว่า ตกล่องปล่องชิ้นได้เสียกับอรไทยไม่ต้องย้ายไปไหนอีก ครั้นอยู่กินกันไม่นานวิโรจน์ก็จัดผู้ใหญ่มาสู่ขอแต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณี แต่งงานได้ไม่ถึงปีเมียติดต่อขายที่ดินย่านหลักสี่สามสิบไร่ได้เปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าหลายแสนบาทพศนั้นที่ดินราคาไม่แพงหูฉี่อย่างปัจจุบัน สองผัวเมียก็เลยมองหาช่องทางใช้เงินต่อเงินเพื่อสร้างฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้น ด้วยอาชีพช่างเสริมสวยนี่มีคู่แข่งเยอะ ทำเลเดิมเคยเป็นทำเลทอง มีลูกค้ามากหน้าหลายตา ไม่นานคนจบจากโรงเรียนเสริมสวยก็แห่มาเปิดร้านแข่งขันบนถนนสายเดียวกันเป็นสิบสิบแห่ง แข่งลดแลกแจกแถมตัดราคากัน พักเดียวไอ้ที่ว่างานชุกก็กลายเป็นงานน้อยแต่ละวันมีลูกค้าไม่กี่คนในที่สุดวิโรจน์ ก็สนใจกับงานตัดเย็บรองเท้าส่งนอก เพราะว่าคู่แข่งน้อยแล้วก็ประจวบเหมาะว่ารู้จักสนิทกับช่างรองเท้าฝีมือดีมาจากอีสานเหมือนกัน หารือแล้วเมียก็เห็นดีด้วยก็เลยเอาเงินค่านายหน้าบวกกับเงินออมตัวเอง ไปลงทุนเช่าตึกแถวด้านฝั่งธน ทำเป็นโรงงานตัดเย็บรองเท้าในฐานะผู้ผลิตเมื่อแล้วเสร็จก็ส่งให้บริษัทใหญ่ที่ทำกิจการส่งรองเท้าออกนอกรับเงินกับบริษัทไม่ต้องไปวุ่นกับฝรั่ง ชั่วโมงแรกๆกิจการโรงงานตัดรองเท้าก็เจริญรุ่งเรืองดีมีคนงานในสังกัด เกือบสองร้อยคน เงินทองไหลมาเทมาเก็บฝากธนาคารได้หลายล้านบาท ยุคนั้นใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะได้เงินกองสลากห้าแสนบาท เพราะฉะนั้นเงินสด สามสี่ ล้านในบัญชีธนาคารก็ต้องนับว่าชีวิตครอบครัวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้ว เมียสุขกายสบายใจไม่ต้องทำอาชีพช่างเสริมสวยเลี้ยงดูลูกๆสามคนอย่างเดียว พอต่อมาก็ย้ายไปอยู่บ้านจัดสรรย่านเมืองนนท์เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นบนพื้นที่ ห้าสิบตารางวาราคาเพียงห้าแสนแต่หลังใหญ่เบ้อเร่อเหมือนกับบ้านราคา ห้าหก ล้านสมัยนี้ ชีวิตกำลังไปได้สวยอยู่แล้วทีเดียวปรากฏว่ามีโรงงานแห่งใหม่จัดส่งรองเท้าให้บริษัทนายทุนในราคาถูกกว่าของวิโรจน์ จะฮึดสู้ดั้มราคาแข่งขันกับโรงงานแห่งใหม่ ทางโรงงานของเขาเองก็ดันเกิดปัญหาแก้ไม่ตกก็คือพรรคพวกที่รักๆชอบๆกัน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในโรงงาน เรียกร้องค่าตัวเพิ่มรวมทั้งเรียกร้องให้คนงานในสังกัดด้วย ขึ้นค่าแรงให้แล้วเผลอประเดี๋ยวเดียวก็เรียกร้องไอ้โน่นไอ้นี่อีก เมื่อไม่ได้อย่างใจก็ยกโขยงย้ายไปสังกัดอยู่โรงงานอื่น วิโรจน์ก็ตุนวัตถุดิบไว้เป็นจำนวนมากแต่ไม่มีช่างเก่งๆช่วยตัดรองเท้าส่งบริษัทใหญ่ก็ถูกปรับเป็นเงินก้อนเคือง ลงท้ายต้องล้มเลิกกิจการเพราะขาดทุนย่อยยับ ยังดีที่มีเงินออมในธนาคารเหลืออยู่พอมีทางออกให้ชีวิตได้ไม่อับจน วันหนึ่งมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชวนไปลงทุนทำฟาร์มเลี้ยงกุ้ง ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ไปดูทำเลแล้วชอบใจว่าที่ดินราคาไม่แพงแถมอยู่ใกล้ทะเลติดต่อร้านรับซื้อที่กรุงเทพแล้วสามารถขนส่งกุ้งทางเรือได้สะดวก แต่เหมือนเวรกรรมซ้ำซัด ฟาร์มกุ้งที่ว่ากำลังรุ่งรุ่งใครทำใครรวย เกิดวิกฤตการณ์หลายอย่างเล่นเอาฟาร์มกุ้งเจ๊งไปตามๆกัน ต้องปล่อยร้างก่อนที่จะสิ้นเนื้อประดาตัว สำหรับสองเกลอต่างก็เซซังไปคนละทิศคนละทางตามยถากรรมวิโรจน์กลับบ้านที่เมืองนนท์อย่างผู้แพ้ชีวิต ปรากฏว่าชีวิตยิ่งถูกซ้ำเติมเมื่อเมียรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีดีดักจู่ๆก็นอกใจผัว ขอแยกทางกันเนื่องจากเมียทำศัลยกรรมจนสวยวันสวยคืน กระทั่งมีคนรวยวัยห้าสิบมาติดพัน นางอรทัยใคร่ครวญแล้วก็ยอมตกลงปลงใจเพราะว่าคนอย่างวิโรจน์นี่ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ทำกิจการอะไรก็เจ๊งอยู่เรื่อย ผลจากเมียทรยศทำเอาวิโรจน์ส่วนเซเหมือนคนไม่มีจุดยืน มองทางไหนก็พบแต่ทางตันไอ้ครั้นจะย้อนกลับไปเป็นช่างไม้รับจ้าง ร่างกายก็ไม่แข็งแรงบึกบึนเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าช่วงร่ำรวยมีเงินมีทองเขากินเหล้าจัด ร่างอ้วนๆของเขาไม่ใช่อ้วนแข็งแรง มันอ้วนแบบฉุเหล้าซะมากกว่า หลายหนที่ตั้งใจจะกลับมาตุภูมิบ้านเกิดที่อีสานคิดแล้วก็อดสูตัวเอง แล้วก็อับอายญาติสนิทมิตรสหายเขาจะดูหมิ่นเอาได้ว่าเป็นชายแท้ๆไม่สู้ชีวิต บากหน้ากลับมาพึ่งคนแก่คนเฒ่าทางบ้าน ท่ามกลางความมึนงงทำอะไรไม่ถูกเขาเช่าห้องเล็กๆอยู่พอซุกตัวนอน หลังจากยกบ้านจัดสรรทั้งหลังใหญ่ให้เป็นสมบัติมรดกแก่ลูก ลูกก็ยังเล็กก็ต้องให้เมียรับไปก่อน ตกลงเขาก็เหลือแต่ตัวกับเงินในบัญชีธนาคารไม่กี่หมื่น มีหนำซ้ำยังโง่เขลาขยันดื่มเหล้าประชดชีวิต ดื่มจนเมาได้ที่ก็เที่ยวเร่ไปตามแหล่งอบายมุขเท่ากับถลุงเงินที่มีน้อยให้หมดไปอย่างรวดเร็ว โดยคิดโง่ๆว่าเงินจวนจะหมดเมื่อไหร่จะดื่มเหล้าผสมยาฆ่าแมลงให้มันตายไปเสีย พอกันทีกับชีวิตแพ้แตกอย่างเขา วันหนึ่งเหมือนกับฟ้ามาโปรดจำได้แม่นว่าเป็นตอนเช้าตรู่ฟ้ายังไม่ทันสว่าง วิโรจน์ส่างเมาเดินออกจากห้องเช่าจะไปหาอาหารรองท้อง เผอิญออกมาเช้าเกินการเวลาเพิ่งตีห้ายังไม่มีร้านค้าที่ไหนเปิดขายของ ก็เลยนั่งอยู่ริมฟุตบาทมองรถราวิ่งผ่านไปมาอย่างไม่มีจุดหมาย นั่งเพลินๆก็มีผู้หญิงกวาดถนนกำลังกวาดเศษกิ่งใบไม้แห้งมาทางเขา ก็เคยเห็นหลายหนแต่ว่าไม่รู้จักก็เลยไม่ทักทายกัน แต่ว่าเช้าตรู่วันนั้นน่ะผู้หญิงร่างท้วมคนนั้นคงจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเจอหน้าเขาก็ทักถามชวนพูดชวนคุย คนจนตรอกกำลังต้องการที่พักใจอย่างเขาก็รีบระบายความกลุ้มให้หล่อนฟัง คิดเพียงว่าถ้าได้ระบายอะไรที่มันอัดอั้นในอกไปเสียบ้างก็คงจะสบายใจขึ้น ระหว่างนั้นหญิงกวาดขยะพลางก็เดินไปพลางเพราะว่าต้องการ ให้ทางเท้าสะอาดตลอดสายวิโรจน์ก็เดินคุยตามไปด้วย เรื่องที่คุยเป็นเรื่องชีวิตล้มเหลวไม่มีเรื่องชู้สาวมาเกี่ยวข้องเพราะว่า ผู้หญิงก็ไม่สวยผู้ชายก็ไม่หล่อละอายุเกินสี่สิบแล้วทั้งคู่ เผอิญต่อไปว่าทั้งสองเจอมรสุมชีวิตคล้ายคลึงกันวิโรจน์นะเมียทิ้งผู้หญิงกวาดถนนผัวทิ้ง แถมความรู้อะไรก็ไม่มีแต่สู้ชีวิตด้วยการรับจ้างเทศบาลกวาดถนนพอมีรายได้เลี้ยงตัวเอง หล่อนก็ชวนวิโรจน์มาทำงานกวาดถนนด้วยกันจะได้หายเหงาคุยไปคุยมา ก็รู้ว่าห้องเช่าเช่าห้องอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ก็เลยตกลง รับปากรับคำจะทำอย่างที่หล่อนชี้แนะ คุยถูกคอทำงานกวาดถนนด้วยกันไม่นาน วิโรจน์กับหญิงร่างท้วมก็ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันฉันผัวเมีย มีอะไรก็หันหน้าเข้าปรับทุกข์เห็นอกเห็นใจไม่ต่างอะไรกับเป็นพยาบาลใจให้กันและกัน ลงท้ายวิโรจน์ก็เริ่มมีกำลังใจที่จะอยู่ดูโลกต่อไปอีกไม่ท้อแท้สิ้นหวังอย่างแต่ก่อน ฝ่ายหญิงในชื่อนางกลอยเป็นคนธรรมะธรรมโมชอบทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมตามกาลอันควร เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันก็เลยดึงผัวเข้าวัดด้วย หลวงพ่อที่อยู่กุฏิท้ายวัดเป็นพระมาจากภาคอีสาน คุยภาษาพื้นฐานกันแล้วสบอัธยาศัยในตัวกันก็ยิ่งคุยเรื่องธรรมะ ก็ยิ่งเกิดความเคารพเลื่อมใสในภูมิจิตภูมิธรรมกว่าเดิม ก็ตัดสินใจเล่าความล้มเหลวในชีวิตให้ท่านฟัง เล่าจบก็นมัสการเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อครับมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรครับหลวงพ่อชีวิตผมถึงได้ล้มลุกคลุกคลานอยู่เรื่อยทั้งทั้งที่เกิดมาผมก็อยู่ในศีลในธรรม ถึงจะเข้าวัดไม่บ่อยแต่ก็ถือศีลห้าครบถ้วนนะครับ ไหนเขาพูดกันว่าคนมีศีลนะพระคุ้มครองไงล่ะครับทำทำไมพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหันหลังให้ผมอย่างนี้ครับ หลวงพ่อชาวอีสานไม่พูดมากความ จับวิโรจน์นั่งฝึกสมาธิทำจิตให้สงบกำชับให้ทำอย่างที่สั่งสอน ทั้งต่อหน้าและลับหลังท่านไม่นานจะรู้เองแล้วว่าเวรกรรมอะไรที่ทำให้ชีวิตล้มแล้วล้มอีก ชั่วโมงนั้นวิโรจน์อย่าขาดจากเหล้าเพราะว่าเมียท้วมเกลี้ยกล่อมการฝึกทำสมาธิให้จิตสงบ ก็เลยไม่มีอุปสรรคมากีดขวางแผลใจก็หายดี เพราะว่าเมียช่วยเป็นพยาบาลใจ ไม่กี่เดือนการฝึกจิตก็รุดหน้าทำให้จิตสงบได้ครั้งนานๆค่ำวันหนึ่งไปกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบว่าคนตัวเองทำสมาธิก้าวหน้าถึงขีดขั้นไหนแล้ว หลวงพ่อก็บอกเออใช้ได้เองมีพลังจิตพอสมควรคืนนี้นอนเสียที่ระเบียงกุฏิจะเกิดความรู้ความเห็นแปลกๆอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน ทำสมาธิแล้วนอนที่ระเบียงก็อย่างที่ท่านแนะให้หลับสนิทคืนนั้นเขาฝันถึงเรื่องราวในอดีต สมัยเป็นเด็กรุ่นกระทงอยู่บ้านชนบทภาคอีสานอันเป็นเรื่องที่เขาลืมไปนานแล้ว เหมือนกับเคยใช้ดินสอวาดภาพลงบนกระดาษวาดเสร็จก็เอายางลบมาลบจนภาพเลือนหายไปไม่เหลือซาก อ่าเหตุการณ์สมัยนั้นก็เลือนหายไปจากสมองแบบนั้นน่ะ แต่ว่าคืนนี้ที่ไอ้ที่ว่าเลือนหายไปย้อนคืนสู่ความทรงจำผ่านภาพนิมิตในฝันเขาก็รู้เห็นมันอย่างแจ่มชัดเหมือนกับย้อนเวลาหาอดีตไปอยู่สมัยยังเป็นเด็ก ต้นตระกูลอีสานบ้านเกิดเป็นเกษตรกรตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาถึงรุ่นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาก็ยังเป็นเกษตรกรไม่เปลี่ยนแปลง ว่างจากทำไร่ไถนาพ่อแม่ของเขาก็ปลูกพืชผักผลไม้ เอาไว้สู่กินกันในครัวเรือน วิโรจน์ในวัยเด็กอายุขวบเศษว่างจากงานอื่นๆจะรับหน้าที่ดูแลรดน้ำที่แปลงผักซึ่งอยู่ไม่ห่างราวป่าเท่าไหร่นัก วันหนึ่งฝูงลิงป่าไม่รู้มาจากไหนมาถึงมันรื้อหมดไม่ว่าจะเป็นไร่ถั่วฝักยาวไร่ผักต่างๆมันคงจะหิวเห็นอะไรก็คว้าใส่ปากเคี้ยวกินไม่เลือก เขาก็โกรธพวกมันมากก็เลยหาวิธีแก้เผ็ดพวกมันให้สมแค้น โดยการใช้ร่างแหแขวนไว้กับต้นไม้ที่ราวป่า อ้าปากแหให้เปิดกว้างไว้พอไอ้พวกลิงมายืนแหงนหน้ามองดูแหก็ปล่อยร่างแหลงมาคลุม ตัวที่ฉลาดแล้วก็ระแวงภัยจะเผ่นหนีทันแต่ไอ้ที่เซ่อซ่านี่จะติดอยู่ในโพรงแห ลิงยิ่งติดร่างแหก็ยิ่งดึงมันยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง แหจะพันแข้งพันขาจนแทบขยับไม่ได้ วิโรจน์ก็ค่อยๆเอาลิงออกมาทีละตัว ก่อนจะเอาออกนี่วิโรจน์นำลูกมะพร้าวทั้งเปลือกมาเฉาะพอเป็นรูเล็กๆเท่ากับข้อมือลิง เมื่อลิงเห็นมะพร้าวรู้ว่ามะพร้าวเป็นของกินได้มันก็จะเอามือล้วงรูมะพร้าวเพื่อควานเนื้อมะพร้าวมากิน แล้วตามธรรมชาติของลิงพอจับอะไรได้จะกำไว้แน่นมือแบก็เลยหุบกลายเป็นกำปั้นซึ่งใหญ่กว่าตอนห่อมือล้วงรูเข้าไป ทำยังไงก็เอามือออกจากลูกมะพร้าวไม่สำเร็จ ระหว่างที่มันวุ่นวายใจกับมือตัวเอง วิโรจน์ก็เอาเชือกทำเป็นบ่วงผูกคอมันบ้างผูกเอวมันบ้าง มันโมโหจะแว้งกัดวิโรจน์ก็ยัดกิ่งไม้ให้มันกัดสันดานลิงเวลาโมโหกัดอะไรจะกัดติดไม่ยอมปล่อยวิโรจน์ก็ฉวยโอกาสที่มันสาละวนกับลูกมะพร้าวและกิ่งไม้เอามันไปผูกติดไว้กับต้นไม้ที่ราวป่า ทยอยทำอย่างนี้ทีละตัวทีละตัวจนผูกลิงไว้กับต้นไม้ได้เป็นสิบตัว พรรคพวกของมันเห็นมีภัยร้ายแรงเกิดขึ้นก็รู้ด้วยว่ามนุษย์มีความฉลาดกว่าพวกมันหลายสิบเท่าก็เลยชวนกันหนีเข้าป่าไปหากินแถบถิ่นอื่น ส่วนไอ้พวกที่ถูกมัดติดต้นไม้วิโรจน์ก็ทรมานด้วยการปล่อยให้มันอดข้าวอดน้ำจนเป็นลมตายไปเองทีละตัวสองตัวกระทั่งไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ส่วนวิโรจน์นี่ถือว่าทำไปเพื่อปกป้องแปลงผักไม่ผิดไม่บาปอะไรทั้งสิ้นเหมือนทหารฆ่าศัตรู ย่อมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแถมมีความดีความชอบที่ได้ฆ่าฝ่ายตรงข้ามเจ้านายพอใจมีรางวัลอย่างงามให้ ด้วยอานิสงส์ความชั่วที่เคยทรมานลิงเป็นสิบสิบตัวให้อดตาย ผลกรรมความชั่วก็เลยตามสนองทำอะไรก็มักจะได้ผลดีตอนแรกๆแต่ว่าล้มเหลวย่อยยับในตอนหลังกระทั่งเหลือเงินก้อนสุดท้าย สองสามหมื่นบาท เวรกรรมยังตามมาบดบังดวงปัญญาเป็นเหตุให้วิโรจน์เห็นผิดเป็นชอบกินเหล้าเผากลุ้มประชดชีวิต รวมเวลาความวิบัติที่เกิดกับเขานานถึงสิบปีเศษ ประมาณว่าชีวิตลิงที่ตายอย่างทรมาน แสนสาหัสหนึ่งตัวเนี่ยต้องแลกด้วยความวิบัติในชีวิตของเขาหนึ่งปีเต็มๆชดใช้หนี้กรรมจนเบาบางลงแล้วถึงได้พบเจอนางกลอย ต่อมานางกลอยก็เป็นสะพานบุญเกื้อหนุนให้ผัวได้รู้จักหลวงพ่อที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสูง มีโอกาสได้ฝึกหัดทำสมาธิกับท่านจนกระทั่งเกิดมีพลังจิตขึ้นในตัวเอง ถึงจะเป็นพลังเล็กๆระดับปลายแถว แต่ขึ้นชื่อว่าพลังจิตย่อมมีอำนาจเป็นมหัศจรรย์ใครจะดูหมิ่นว่ามีปริมาณน้อยไม่ได้ เพราะแม้แต่พลังจิตน้อยนิดของวิโรจน์พลังนั้นยังบันดาลดลให้ระลึกรู้ถึงความผิดบาปแต่หนหลังสมัยเขายังเด็กอยู่ คือทั้งนึกได้แล้วก็รู้ได้ว่าที่เคยทำลงไปมันบาปมากน้อยแค่ไหน และเวรกรรมที่ตามสนองจะสิ้นสุดยุติลงได้เมื่อไหร่ ยกเว้นหนี้กรรมที่ทำไว้กับลิง วิโรจน์แทบไม่เคยก่อกรรมทำชั่วอื่นใดยกเว้นแต่หนี้กรรมที่เคยทำไว้กับลิงนี่วิโรจน์นี่ไม่เคยก่อกรรมทำชั่วอย่างอื่นเลย อนาคตข้างหน้าถึงไม่ร่ำรวยแต่รับรองว่าไม่เดือดเนื้อร้อนใจเช่นที่ผ่านๆมาเป็นอันขาด รุ่งขึ้นหลวงพ่อตื่นเช้าไปบิณฑบาตแต่เหมือนท่านรู้ว่าวิโรจน์เกิดนิมิตมหัศจรรย์อย่างไร ท่านก็กล่าวสั้นๆว่าที่นึกรู้และก็เห็นภาพย้อนอดีตเมื่อคืนเป็นเรื่องจริงอย่าเข้าใจว่าเป็นฝันทั่วไปอย่างที่เอ็งรู้เห็นและเขาเรียกว่านิมิต มีความพิเศษมหัศจรรย์เหนือความฝันธรรมดาเป็นหมื่นเป็นพันเท่า นับจากคืนนั้นเป็นต้นมาเขาก็หารือกับเมียจนลงความเห็นร่วมกันว่าต้องเก็บเงินสักก้อนเล็กๆเพื่อจะลงทุนทำเพิงขายส้มตำไก่ย่าง เมียชาวอีสานพอมีฝีมือทำส้มตำซุปเปอร์หน่อไม้ วิโรจน์ก็ย่างไก่เก่งทำลาบเนื้อย่างน้ำตกนี่เก่ง สองคนผัวเมียก็ตามล่าหาความฝันสุดกำลัง ไม่กี่ปีต่อมาก็ลืมตาอ้าปากได้พอมีเงินไปซื้อทาวน์เฮาส์ มือสองย่านชานเมืองอยู่อาศัยชีวิตความเป็นอยู่ก็สุขสบายขึ้นกว่าตอนเป็นคนกวาดถนนมากครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษท่านผู้ฟังมีเรื่องเกิดขึ้นที่ตำบลเขาไม้แก้วสมัยที่ยังเป็นป่ารกทึบเป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิด คือในแปะนี่แกมีนิสัยชอบเข้าป่าล่าสัตว์ ล่าเอามาแจกกันกินบ้างล่าเอาไปขายบ้าง ทั้งๆที่ฐานะของแกก็ไม่ใช่ว่ายากจนอะไรอยู่ได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ที่ไหนเลย แต่นี่นิสัยแกชอบอย่างนี้เอง วันหนึ่งนายแปะก็เตรียมอาวุธในการฆ่าสัตว์เข้าป่าไป วันนั้นก็ไม่เจออะไรเลยที่จะเอามาเป็นสินค้าหรือว่าเอามาเป็นอาหารได้ นอกจากหมีแม่ลูกอ่อนซึ่งมันกำลังหลับตากินระกำหวานอย่างเพลิดเพลิน เหตุที่มันหลับตาก็เพราะว่ามันรำคาญตัวแมลงเล็กๆที่ชอบตอมตามัน นายแปะพอเห็นอย่างนั้น แกก็ตกใจค่อยๆถอยหลังอย่างระมัดระวังเตรียมหลบหนีเอาตัวรอดไว้ก่อน ความที่ตกใจลนลานหรือระวังเกินไปก็ เหลือจะเดาเกิดสะดุดตอไม้ล้มลงเสียงดังโครม หมีมันตกใจลืมตาเห็นแกเข้ามันก็โกรธสัญชาตญาณความเป็นแม่มันก็ต้องห่วงหวงลูกมันอ่ะมันเป็นหมีแม่ลูกอ่อน มันก็ลืมตัวกลัวตายตรงรี่เขาตะปบในแปะจนหน้าตาแหกเป็นแผลเวอะวะ แต่ว่าเคราะห์ยังดีอยู่ลูกชายตามมาช่วยไว้ทันส่วนหมีได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงตายก็หนีเข้าป่าไป เหตุที่เกิดขึ้นคราวนั้นในแปะก็ยังไม่เข็ดแทนที่จะคิดถึงบาปบุญคุณโทษก็เปล่า พอบาดแผลหายดีแล้วก็ชวนลูกชายเข้าป่าอีก เมียก็ทักท้วงต่างๆนานาแกก็ไม่เชื่อไม่สนใจ คนเราลองชอบทำบาปเป็นนิจสินมันก็จะกลายเป็นสันดานที่ขัดไม่ออก เปรียบเสมือนบัวที่อยู่ในโคลนตมก็ย่อมจะเป็นอาหารของเต่าปูปลาแบบนั้นล่ะ วันนั้นแกก็ล่าได้เก้งได้กวางนกไก่จนพอใจก็พาลูกชายกลับที่พัก ชักชวนมิตรสหายมาร่วมวงสุราสนุกสนานคลึกครื้นกันเป็นอย่างยิ่ง นายแปะไม่ได้คิดเลยว่าความสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมมากน้อยแค่ไหน สัตว์เหล่านั้นต้องเจ็บช้ำเสียน้ำตาแล้วก็รักตัวกลัวตายเหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกัน เราจะไปรู้หรือว่าเราอาจจะไปพรากลูกพรากพ่อพรากแม่พรากผัวพรากเมียของสัตว์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องนี้ท่านผู้ฟังก็อยากจะขอร้องว่ากลุ่มคนบางจำพวกชอบพูดว่าไปล่าสัตว์ไปตกปลาเป็นกีฬาอย่างหนึ่ง อันนี้เขาคิดผิดซะแล้วครับ การที่เราไปเบียดเบียนชีวิตเขานี่เป็นบาปอย่างมหันต์ ถ้าเกิดมีใครเขาจ้างวานมือปืนรับจ้าง และพวกมือปืนรับจ้างก็คิดว่าเอ๊ะเราล่ามนุษย์ด้วยกันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งได้ทั้งเงินได้ทั้งออกกำลังแขนเนี่ยอ่าแล้วท่านจะว่ายังไงนะ ถ้าหากว่าท่านรู้ล่วงหน้าท่านก็ต้องเกลียดต้องกลัวรักตัวกลัวตายแบบเดียวกับสัตว์เพราะว่าต่างก็มีเลือดเนื้อมีหัวใจต่างก็เกิดมาร่วมรับกรรมเช่นเดียวกัน ทุกคนไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ต่างเกิดมาใช้กรรมใช้เวร อันนี้พระท่านบอกเพราะฉะนั้นเราอยู่กันอย่างสันติอย่าเบียดเบียนสร้างเวรสร้างกรรมซึ่งกันและกันเลย มีอะไรจะต้องทำอีกเยอะแยะไปนะที่มันดีกว่า การที่จะเข้าไปล่าสัตว์ ไปเที่ยวล่าชีวิตของ สัตว์โลกที่น่าสงสารพวกนี้นะครับ นายแปะยังขยันสร้างกรรมทำเข็ญกับสัตว์อยู่เนืองๆแล้วแกก็บอกว่าก็เขาสร้างสัตว์มาให้เรากินนะไม่บาปอะ ของกินถึงบาปก็บาปนิดหน่อยบาปไม่มากว่าเข้าไปนั่น คนทำผิดเนี่ยมันมักมีข้อแก้ตัวให้ตัวเองเสมอ วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่นายแปะจะต้องจดจำจนวันตายก็มาถึง วันนั้นแกได้ข่าวว่ามีหมูป่ามาขุดเผือกขุดมันของชาวบ้านแถวนั้นกิน แกก็กระหยิ่มยิ้มย่องอยากจะกินผัดเผ็ดหมูป่ากับมะเขือพวงอ่า แกล้มเหล้าขึ้นมา ก็ชักชวนลูกชายแบกปืนเข้าป่าไป เที่ยวด้อมๆมองๆแกะรอยตีนหมูจนกระทั่งเห็นตัวมันอยู่ไม่ไกลกำลังก้มๆเงยๆขุดมันกินอย่างอร็ดอร่อย นายแปะก็เล็งปืนแล้วเสียงเปรี้ยง ผิดไม่โดนหมูวิ่งตือหายเข้าป่าไปเลย แกอารมณ์เสียสิบอกให้ลูกชายแยกย้ายกันออกติดตามตามกันทั้งวันก็หาไม่เจอ นายแปะก็โมโหใหญ่วันนี้ถ้าไม่ได้หมูกลับบ้านเนี่ยจะไม่กลับอะว่าอย่างนั้น หิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยจนไม่มีกำลังขาจะก้าวเดินต่อไปก็บอกลูกชายพักผ่อนสูบยาและดื่มน้ำสักครู่ลูกชายก็เห็นดีด้วย พ่อลูกก็พักอยู่ครู่หนึ่งก็เตรียมตัวออกแกะรอยหมูป่าอีก เจ้าลูกชายก็บอก พ่อกลับดีกว่าพ่อมันเย็นค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ฉันรู้สึกยังไงไม่รู้ไม่สบายใจเลยเฮ้ยไม่ได้อะค่ะตั้งใจแล้วถ้าไม่ได้หมูก็จะไม่กลับอะจะผูกห้างนอนกันในป่านี่แหละ ลูกชายก็เลยจนใจจะเซ้าซี้พ่อก็เลยเงียบ คนทั้งสองก็ลัดเลาะกันไปจนคนละทางถ้าพบหมูป่าแล้วจะส่งสัญญาณให้รู้ด้วยเสียงปืน ตาแปะนี่แกเห็นไหวอยู่ไหวอยู่ตรงพุ่มไม้ค่อยๆย่องพยายามทำเสียงให้เงียบกริบเชียว แล้วแกก็เบิกตาโตด้วยความลิงโลด ตอนนั้นตะวันกำลังโพลเพลใกล้จะลับเหลี่ยมเขาพอดีหมูป่าตัวอ้วนใหญ่ มองดูว่าเป็นตัวเมียกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ นายแปะก็ประทับปืนเล็ง คราวนี้ต้องไม่พลาดนะเพราะว่าระยะใกล้มากแค่นี้เองก็หมายที่หัวเลยจะได้แม่นยำแล้วก็ไม่ทรมานสัตว์เกินไป เสียงเปรี้ยงแล้วโอ้ยแกตกใจแทบสิ้นสติเพราะมันเป็นเสียงคน แกกระพริบตาปริบๆแล้วก็ต้องเบิกตาโตเพราะว่าภาพตรงหน้าเนี่ย มันเป็นลูกชายแกเองเขาสิ้นใจตายในเวลาต่อมาในแปะนี่ร้องไม่เป็นภาษามนุษย์มนา อ่า แกรู้ว่าแกชอกช้ำเหมือนกับหัวใจแหลกสลายแกเห็นลูกเป็นหมูแกฆ่าลูกของแกเอง แล้วนี่ไม่เรียกว่ากรรมแล้วจะเรียกอะไรดีครับ ท่านผู้ฟังเรื่องของกรรมที่ทำไม่ว่ากับคนกับสัตว์ละมันก็บาปเหมือนกันทั้งนั้นแล้วสัตว์ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่ว่าจะโตขนาดควายขนาดช้าง อ่าขนาดหมีหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆนักปราชญ์เขาเปรียบชีวิตของคนเอาไว้ว่าโลกนี้เหมือนโรงละครโรงใหญ่ที่รวมเอานักแสดงทุกชีวิตไว้ให้ดูชมกันตลอด ทุกชีวิตถูกกำหนดไว้ให้ทำเรื่องราวต่างๆทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งเศร้า ตราบจนกระทั่ง ไฟ กลบหน้า หรือแผ่นดินกลบร่าง นั่นแหละจึงจะยุติบทบาทชีวิตของตัวเองไว้ ก็เหลือแต่คุณงามความดีหรือว่าความเลวที่จะให้อนุชนคนรุ่นหลังได้มองเห็น สรรเสริญหรือว่าสาปแช่งก็แล้วแต่ที่ทำเอาไว้